เลย
เอาเต้นก่อนเร็ว
เขาบอกเล่นไม่ได้
เพราะไอเทม
อะไรสักอย่างนี่แหละ ขี้เกียจโหลดแล้วโหลดนานมากเลย
แต่ไม่ลองกับตอนร้อง มันไม่สมบูรณ์นะ
ไหนยิ้มหวานให้หน่อย
เป็นที่ network อะไรสักอย่าง
มัน
หมดหมด
เอ๊ะหรือเราต้องต่อไอ้นี่ใหม่วะ เอาอยู่เหรอเอาอีกปะเอาโอเคไหมโอเคหนึ่ง โอเคโอเควีซีโอเค ไม่ไม่ไม่โอเควันโอเควีซีโอเค โอเควีซีโอเค โอเคเอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยพร้อมเดี๋ยวให้ซื้อใช้นะแต่นี่เอาไอ้นี่เลยนะ กินยาม้ามามั้ง
เฮ้ย
กินข้าวได้ตั้งหลายคำนะ
โอ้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 
ตอนเล่นเพลินๆอยู่
มนุษย์อวกาศ หนูรอพ่ออยู่ โอ้โห เต้นธรรมดาไม่หนักใช่ไหม อืม ล้ม
ยกหัวไปยกหัว
ไอ้โหด ไอ้เด็กโหด จากกระแลเหนียวเนี่ย
ยกหัวก็แล้ว
ล้ม
โลงจริงเลย